ทำไมทำไมเอาความจริงมาพูด
เจ๊มันมีมันมีแบบสวยกว่านี้อีกไหม
ก็ไม่รู้นะคะพ่อผัวบอกว่าหน้าเด็กมาก
เออ
พ่อผัวบอกว่าหน้าเด็กมาก หน้าเปลี่ยนไปเลยหน้าดูเด็กมากพ่อผัวชม เลิศ
แต่หน้าเด็กจริงพ่อถามว่า อ้าวตกลงฟอร์ดกับพี่แพรรี่ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องเนี่ย
<laughs> ระวังลิงเอามันไม่มีเนี่ยอยากเห็นอะ
มันไม่มีเด้
ทุกคนลิงมันอยู่ตรงไหนมันไม่มีสักตัวเลย
อ๋อเขาบอกว่าระวังลิงลิงจักจัก
รักจริงๆ
ถูก ลิงจักจัก
พ่อปู่ชม
คุย
<laughs> แรงมาก
อ้าวแต่ชมจริงพ่อบอกว่าฟอร์ดกับแพรรี่ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องพ่อกำลังบอกว่าฟอร์ดแก่
ดูจากหน้าก็รู้ว่าฉันเป็นน้องค่ะ
เออ
ลูกลูกนี้พี่เพลลี่หล่อมากลิงมันไปนอนแล้ว
จริงพี่แพรรี่หล่อจริงอะ
เฮ้ยถ้าลิงมันต้อง ไปนั่นอะมีแน่แหลมสิงห์อะ
แหลมสิงห์เหรอ
ที่ที่จำได้ไหมที่ตัวเองไปครั้งแรกอะ
อ๋ออุ้ยคนดูเยอะจัง
<laughs> คนชอบคนชอบ
คนดูเจเยอะจัง
คนชอบ
แล้วแล้วเขาอะไรนะ
อืม
นี่เหมือนไปบุรีรัมย์อะไรสักอย่างนี่แหละแล้วเขาเห็นพี่แพรรี่นะอุ้ยแม่งตัวจริงแม่งโคตรหล่อเขาพูด
ใครพูด
จำไม่ได้อะที่ไปเออ
จริงเหรอ
ไปร้านอะไรวะลืม เออโคตรหล่อยังที่เราไปด้วยกันนี่แหละ
นานยัง ครั้งหน้าครั้งล่าสุดเลยเหรอ
ใช่
ร้านอะไรวะ
เพราะว่าอะไรวะลืมหล่อตัวจริงหล่อ
แสดงว่าที่ฉันยอมเจ็บมาได้ผลอยู่
<laughs>
ฉันยอมผ่าตัดมา
แล้วยายก็บอกว่าอู้ละออเลย
โอ้ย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  โอ้ย เหนื่อยฮะ บอไอ้นี่หนีห่าวหนีห่าวบอไอ้นี่
เจ๊
อ้าวเราเป็นเจ้าบ้านเราก็ต้องคุยสิ ซินเจียยุอีซินนี้ฮวดไช้จบ
เดี๋ยว อู้อากาศดีจัง
เราเป็นเจ้าบ้านเราก็ต้องทักทายนักท่องเที่ยว
มันแปลว่าอะไรอ่ะซินนี้เฮจีซิน
ต้องให้น้องให้ต้องให้น้องมดมานะน้องมดพูดภาษาจีนได้
เออมดพูดจีนได้ อือหือ อู้อากาศดีแท้
ลดหุ่นเลยพยายามอยู่ค่ะอ่ะ
อะไรนะ
ไม่พูดด้วยแล้วพูดเรื่องลดหุ่นอะ
โอ้ย
ไม่คุยด้วยแล้วค่ะพูด
ใคร ขอโทษเจ๊เดี๋ยวนี้เลย
พูดเรื่องหุ่นไม่คุยด้วยแล้วค่ะเสีย
ทุเรียนขายวันไหนคะเจ๊
เสียมารยาทมาก
เจ๊ทุเรียนขายวันไหนมีคนถาม
ฮะ
ทุเรียนขายวันไหน
ขายวันไหนก็วันนั้นแหละ อยากซื้อก็ต้องรอดูเป็นลูกค้าน่ะ
<laughs> เฮ้ย
มันไม่ใช่หน้าที่ของคนขายที่จะต้องมาบอกว่าวันนั้นวันนี้
ใครว่าเจ๊เมื่อกี้อะมาง้อเดี๋ยวนี้เลย
เป็นลูกค้าก็ต้องต้องติดตามเอง ไม่ใช่จะมาเที่ยวถาม
อยากให้เจ๊วีนฉ่ำๆ
มีติดอะไรมา
ใครวะ
มีติดอะไรมาเที่ยวถามว่าจะขายวันนั้นวันนี้
ร้องไหมคะหมายถึงอะไรร้องไหมคะ
ร้อนมั้งเขาจะพิมพ์ว่าร้อนไหม
อ๋อร้อนครับผม สวัสดีน้องฟอร์ดคุณแพรรี่ มีแต่คนบอกว่าอยากให้เจวินฉ่ำ
ถามมากถามไม่เวลาขายก็ไม่ไปเอฟไปซื้อกัน
ๆ เออ
กว่าจะขายได้แต่ละลูกร้อนแล้วร้อนอีก
เออว่ะอันนี้มันแบบปกติมีแต่ลูกค้าวีนคนขายนี่คนขายวีนลูกค้า
พูดเล่นนะคะ
พูดเล่นพี่เพเดียว
รู้บ้างว่าพูดเล่นพูดจริงอ่ะไม่ใช่เป็นซีเรียสกันซะทุกเรื่อง
พี่ฟอร์ดบอกว่าพ่ออย่าวีน เจ๊คนรู้ยิ่งใส่ขึ้นเลย
พ่อมึงสิ มึงเคยดูไหมหลานหลานป้า เดี๋ยวจะทำ
เฮ้ยระวังหักดิ
เดี๋ยวจะทำเรื่องต่อไป ชื่อเรื่องโอ้ยนี่นึกถึงวัยเด็กนะเอาจริงคือวัยเด็กอะโตมาด้วยการปีนต้นกลาง
หัก ทุกคน เตรียมแคปไว้เลยหักแน่นอน
ทุกคนจริง ฉันวัยเด็กฉันโตมากับการปีนต้นกงกลางอย่างนี้นะ
เคยหักเคยอะไรบ้างไหม
นะฮะนึกถึง
เคยหักเคยอะไรบ้างไหม
ถ่ายหน่อยสินึกถึงวัยเด็กอะ
ได้ อ่ะหนึ่งสองสาม
เอาถ่ายวิดีโอสิ
เอาวิดีโอเหรออ่ะหนึ่งสองสาม
เออมาค่ะทุกคน มาระลึกถึงวัยเด็กกันนะคะที่ฉันแบบโตมาด้วยการแบบปีนต้นกงกลาง อุ้ยมันปีนได้จริงๆสมัยเด็กก็ชอบแบบปีนเล่นอย่างนี้ มันจะขึ้นไปอีกแบบเล่นไล่จับกันอย่างเงี้ยแล้วปีนจากต้นนู้นไปต้นนี้
อ่า
บอกเลยว่า
มาเล่นที่นี่เหรอเจ๊
ลิงแสมก็สู้ดิฉันไม่ได้
มาเล่นนี่เหรอ
อย่ามามองผัวฉัน
เฮ้ย
รู้นะ
เจ๊
แอบมองผัวฉันได้ นี่ทำมันเนียนมอง
ลงมาลงมา
ก็เมื่อกี้อ่ะ เมื่อกี้อ่ะป้าเขามอง
โอ้ยเหมือนเด็กน้อยเลยอ่ะ ป่าชายเลนจันทบุรีนี่เดินเหงื่อซกเลยนะ
ใช่มันกว้างมาก
อากาศร้อนแพรรี่อย่าใจร้อนทำอากาศนะ
เนี่ยหัดขอบคุณในหลวงท่านบ้าง
เอ้ยใช่
โครงการพระราชดำริทั้งนั้นเนี่ยไม่งั้นก็ไปหมดแล้วป่าเปิดเนี่ย
เออ
อนุรักษ์ไว้เนี่ย
เจ๊คนดูเยอะมาก
ถ้าไม่มีในหลวงจะมีไหมป่าอย่างเงี้ยมันไม่มีหรอก
กินทุเรียนเยอะแน่เลย
หัดอนุรักษ์หัดดูแลกันบ้าง
เห็นปลาตีนไหมเจ๊เขาถามว่าเห็นปลาตีนไหม น้องฟอร์ดพ่อน่ารักจัง
ใครวะ ใครเนี่ย
ไม่รู้
ไหนคุณดูคอมเมนต์ไหน ไหนพ่อน่ารักไหน
นู่นอยู่ข้างบนอ่ะเจ๊เลื่อนดูสิ อุ้ยตรงนี้ก็อุ้ยตรงนี้ดีกว่าอีกเจ๊
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะบล็อกให้
เฮ้ยพี่แพรรี่
ฮะ
นู่นไง
พยูน มันเป็นพยูนของปลอม
จริงเหรออ้าว
เออ
คล้ายๆมีความ
ไม่มันเคยมีพยูนมาที่นี่ไง
มาจริงๆอ่ะนะ
จริงๆพยูนจริงๆมันมากินหญ้านี่ไง
อ๋อ
เนี่ย เนี่ยอ่านดูสิเนี่ยหมูดุด หมูดุดเจ้าแห่งคุ้งกระเบนเจ้าหมูดุด
หมูดุดเจ้าแห่งคุ้งกระเบนในอดีต
ทุกคนเนี่ย เห็นว่า
ในอดีตทะเลบริเวณนี้เคยมีพยูนอาศัยอยู่จำนวนมากภาษาพื้นบ้านเรียกว่าพยูน เรียกพยูนว่าหมูดุด อ่าเพราะกินอาหารคล้ายวัวเล็มหญ้าหรือดุดบางคนเรียกว่าวัวทะเลอาหารหลักของพยูนคือหญ้าทะเลหญ้าที่พยูนกินเป็นอาหารหลักได้แก่หญ้าผมนาง
อืม
เออ
เนี่ยนี่นี่ที่จับได้อะ
อ๋ออันนี้คือจับได้แล้วไปปล่อยใช่ไหมเจ๊
เออ เนี่ย
อ๋ออู้อู้อู้
เนี่ยหญ้ามัน
อย่างดีเลยเนาะ อู้อากาศดีมากอะ
สี่สิบเก้า
อะไรอะ อะไรคือสี่สิบเก้า
นี่ไง ไม่น้อยกว่าสามสิบสี่ปีมันหายไปมันเพิ่งกลับมา
อ๋อ อ๋อแล้วกลับมายังอ่ะ
มันนี้ไม่มีแล้วหายาก
เจวีดีเจ
นานๆทีลูกจะพาพ่อเที่ยว ไม่มีพ่อลูกที่ไหนนอนเอากันได้ค่ะ
เออ
อย่ามาโนนะคะชะนี ไม่ต้องมาหาคอมเมนต์ค่ะ ไม่มีพ่อลูกที่ไหนที่นอนเอากันค่ะ
ชอบชอบ
ไม่ต้องมาเที่ยวเม้นเที่ยวมาบูลลี่ฉันหรอก อืม
เจ๊ทำไมเดินทางค้ากัน
หาผัวไม่ได้แล้วก็มาเที่ยวละ
ทำไม กางเกงในเข้าวินเหรอ
หาผัวไม่ได้แล้วก็เที่ยวมาคอมเมนต์กันอย่างนั้นอย่างนี้
เจ๊หันมาเจ๊หันมาแป๊บนึง เจ๊หันมาทางฟอร์แป๊บนึง
เป็นชะนีมีมดลูกหาผัวไม่ได้ชาติหน้าเกิดเป็นกระเทยนะคะ มีทำไมมดลูกไม่มีปัญญาหาผัวกัน
โอ้ my god
ชาติหน้าเกิดเป็นกระเทยค่ะ อืม นี่อุ้ยแสงอาทิตย์ดีมาก
แต่คนที่เป็นแบบนี้จะบอกว่าเก่งมากเลยนะ
อืม
โอ้คนรถไปคนรถไปแบบครึ่งพันอ่ะ
ไป
เขาเขาบอกว่าคนที่เกิดมาเป็นแบบนี้โชคดีมากเลย
ทำไม
เพราะว่าเป็นคนที่เก่งมากคนที่เป็นแบบ
เอ
แอลจี
อ
บี ที คิว อะไรเงี้ย
ฮะแน่นอน
จริงๆนะรู้สึกว่าถ้าเกิดมาเป็นแบบเนี้ยรู้สึกว่ามัน
让我刚才坐滴滴啊，不是叫你在坐滴滴屁股。
<laughs> นั่นแหละ
ดูทุกคนดูดูให้ดูหอหอชมนก
在坐滴滴，在坐滴滴。
หอชมนกเหรอ
ทุกคนดูนู่น
屁股大呀，这个小大小小。
ใครอยากให้ขึ้นส่งของขวัญมาค่ะ
<laughs> เจ
ไม่มีคนขึ้นนะนะ
๊ สูงอ่ะ
เดี๋ยวใครอยากให้ขึ้นส่งของขวัญมา เร็ว อ่ะถ้างั้นเราไม่ขึ้นนะ ขึ้นไหม
ไม่อ่ะ
เออมันสูงอะเหนื่อยอะ ดูดิเขาขึ้น
ว้า
เออ
อ่า
รอ โอ๊ยชีวิตไปไปไปพูดไปเรื่อย นี่ อีฟอร์ด ซินเจียยุอี
ศาลาลำพู
ซินเจียยุอีซินนี่หัวชัยค่ะ ซินเจียยุอี หนีห่าวหนีห่าวใต้เจี้ยนหนีห่าวต้องให้พี่ก๊อฟมาพูด
เออ โอเคอากาศดีจังเนาะ โคตรดีอ่ะ
หนูไปเดินทีจะเป็นลม แต่ถือว่ามาเบิร์นไขมันได้อยู่นะทุกคนแล้วก็มาตอนเย็น